ค่ะ วันนี้นะคะก็ ขออนุญาตมา รีวิวนะคะ สิ่งที่เราได้จากการลงทุนเนาะอันนี้คือสดๆร้อนๆเลยนะคะ ที่เราได้รับมาตอนเช้าก็ทำให้เกิดรอยยิ้มหลายๆหลายๆครั้ง อันแรกเลยค่ะ ถ้าเราเล่นหุ้นรายตัวนะคะ เราจะได้ซองเอกสารที่เราเรียกว่าปันผล นะคะ ซึ่งตอนนี้หุ้นที่ดังมากคือ OR ถูกไหมคะ ซึ่งเราก็รอว่าวันที่ 11 นี้ ราคาเนี่ยจะพุ่งเกินกว่าที่เราจองไว้ตอน 18 บาทหรือเปล่า หรือราคาจะลงต่ำกว่า 18 บาท ก็เตรียมช้อนซื้อกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นรายตัวไปสักพักหนึ่งนะคะ จะขึ้นสถานะว่า XD นั่นก็คือหุ้นตัวนั้นเนี่ยพร้อมที่จะปันผลแล้ว และถ้าเราได้รับการปันผลจะได้มีจดหมายแบบนี้นะคะ ส่งมาจาก THD นะคะว่าหุ้นที่เราซื้อไว้เนี่ยปันผลหุ้นละกี่บาท และเงินก็จะโอนเข้าบัญชีของเราตามที่เราแจ้งไว้กับทาง THD นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าสนใจหุ้นรายตัวนะคะ อันที่2ค่ะ อย่างที่แพนเคยบอกว่าถ้าเรามีกองทุนประเภท SSF หรือ RMF นะคะ SSF ก็คือกองทุนที่เอาไว้ใช้ สำหรับการลดหย่อนภาษีได้ และเราก็สามารถที่จะได้รับ Capital Gain หรือเราเรียกว่าราคาที่ เป็นส่วนต่างของราคาที่เราซื้อครั้งแรกกับราคาณปัจจุบันนะคะ หรือเราเรียกว่ากำไรนั่นเอง และวันนี้แพนก็ได้ซอง ที่เอามาใช้สำหรับการใช้ลดหย่อนภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ สิทธิ์ในการซื้อของเราก็คือไม่เกิน 15% ของรายได้ทั้งปี ดูจากไหน ดูจากถ้าเป็นพนักงานบริษัทอย่างแพน ก็ดูจากใบทวิ 50 ที่ทางบริษัทจะให้เราไปปริ้นได้ช่วงประมาณเดือนกุมภานี้แหละนะคะ อันนี้ก็เตรียมตัวรับเงินที่เราเสียภาษีคืนนะคะ จะได้คืนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับฐานภาษีที่เราจ่ายแล้วก็รายได้ของเราค่ะ อันนี้บอกไม่ได้ แต่รู้แค่ว่าได้เงินคืนมาใช้แน่นอนนะคะ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่แพนอยากจะบอกทุกคนก็คือ มีน้องหลายหลายคนนะคะที่ เคยมานั่งคุยกับแพน คือคุยเล่นๆ เราไม่ได้คุยจริงจังเรื่องเงิน แล้วแพนก็ถามน้องว่าได้ซื้อกองทุนอะไรของบริษัทไหม น้องบอกว่าก็มีบริษัทหัก 3% เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หนูไม่อยากให้หักเลยพี่ เพราะว่าปกติรายได้หนูก็น้อยอยู่แล้ว แพนก็เลยจับมาคุยแล้วก็ reset mindset ใหม่หมดเลยนะคะว่า กลับไปแล้วก็ไปบอกกับหัวหน้างานหรือเจ้าหน้าที่ดูแลฝ่ายบุคคลเลยนะคะว่าหนูขอหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเต็มอัตรา ซึ่งบางบริษัทเต็มอัตราคือ 15% ของเงินเดือน บางบริษัท 10% บางบริษัท 7% ทำไมพี่แพนแนะนำให้เต็มอัตรา เพราะว่าเวลาที่เราถูกหักเงินสำรองเลี้ยงชีพไปเนี่ย เงินในส่วนนี้ของเราอะค่ะ บริษัทจะสมทบให้ด้วย เช่น พี่แพนเนี่ยลง 15% เต็มแม็กเลยขององค์กร บริษัทจะให้พี่แพนอีก 7% ของเงินเดือนมาสมทบให้ทันทีในเดือนนั้น หมายความว่ายังไง เราได้เงินเดือนขึ้นทันที 7% ในเดือนนั้น ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอาจจะเข้ามาทำงานยังไม่นานระยะเวลา หนูก็ต้องไต่เต้าระดับการหักตั้งแต่ 3 5 7 10 15 เพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่แค่ 3% นะคะ เพราะตรงนี้ค่ะทางบริษัทเนี่ยให้เป็นสวัสดิการกับพนักงาน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้บริษัทดูแลเราอย่างดี อีกทั้งเงินที่น้องลงไปในส่วนของเราเนี่ยที่บอกว่า แม็กซ์ 15% บริษัทสมทบให้อีก 7% เนี่ยบริษัทจะให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ว่าเราจะเอาเงิน2กองเนี่ยไปลงทุนกับอะไรบ้าง โดยบริษัทก็จะจ้างองค์กรข้างนอกนะคะมาดูแลเงินกองนี้ให้กับพนักงาน อย่างพี่แพนปีที่แล้ว พี่แพนก็เพิ่งทำการปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าเอากองของพี่แพนกอง1กอง2เนี่ยค่ะมาปรับเปลี่ยนวิธีการที่เอาไปลงทุน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าเสี่ยงมาก เราก็ลงตราสารหนี้เยอะๆ แต่ถ้าเกิดพี่แพนรู้สึกว่าพี่แพนยังไม่ได้อายุมากมายอะไร พี่แพนก็ขอลงแบบ DIY ก็คือลงในประเทศ 50% แล้วก็ลง ต่างประเทศด้วยนะคะ เราเรียกว่า DIY คือสามารถสับเปลี่ยนการลงทุนกองด้วยตัวของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ ตอนนี้ถ้าอายุน้อยๆ แล้วฟังพี่แพนอยู่นะ ไป ลงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขององค์กรให้เต็มสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดองค์กรเราไม่มีกองทุนตัวนี้ บลจ.บัวหลวง หรือว่าบลจ.อื่นๆ ที่เรามีบัญชีธนาคารอยู่มีนะคะ เรื่องเงินเราต้องศึกษาเองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ต้องเริ่มต้นค่ะ บ๊ายบาย